กระแซดใส่
เออ
วีแม่นบ่
แถมบ่อ่าน
แม่นบ่
หอดหอดบ่ตอบเออนี่
แม่นบ่ แม่นบ่ แซ่บบ่อีโด
แซ่บ
อีโดสิติดหมออยู่บ่อีโดสิติดแพทย์อยู่บ่
โอ้ยคือมีชื่อข่อยแล้วพ่อแฮง
วี <laughs> อิหยังติดแขวมึง
คืออะไรนี่ตุนของข่อยบ๊อบ
ของข่อย
หยุดหยุด
เอาภาษาของข่อยตัวนี้
ข้าจะตัดสินให้เอาจับนี่ เอาปีใหม่จับนี่
มาบ๊อบ
เอาตัดสินกันจะไปลองใครความมาดีได้ปีเอาบ่
เออกูจะกินแจ่วเหอะ
ลองเด้อ ลองเด้อ
บอ
บ๊อบบี้
ใช้ช่องวัดอารมณ์ท่านบอก
บอ
หนึ่งสองสาม
กวนกันสิละปีภูเขาเนาะ
<laughs> พวกเจ้าเอาอะไรกัน
เห็นนะ
ถึงสิพันหก
บ๊อบมึงตดบ่ บ๊อบบี้ตด
ขึ้นมาแล้วชูเสียงตนตัวเองปุ๊บเลย่
<laughs> นี บ๊อบบี้ตดนี่
อะไร
นั่งแต่ว่าโด
สองกูได้นั่งเต็มกดกูจะ
ยัง สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ ว่าแต่ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขจากช่องบาลาคนยินดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพาพี่น้องไป เล่นกับบ๊อบบี้ปีใหม่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ปีใหม่กับบ๊อบบี้เพิ่น สิเฮ็ดลาบเทากินเนาะเฮาก็สิไป ลักไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขวางเนาะบ่ส่วนเฮาเนาะ <laughs> เว้าหยอกพี่น้องบ๊อบบี้กับปีใหม่ส่วนแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่าฮอดยามเพลเนี่ยเนาะตอนนี้ ประมาณ 10 โมงกว่าสิฮอด 11 โมงแล้ว เฮาก็สิไปจอบเนาะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นออกมาแต่เช้าผมบ๊อบบี้กับปีใหม่เพิ่นออกไปเบิ่งควายเพิ่นอยู่นานะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวสุขบ่มีเวียกเนาะก็เลยสิไปเล่นนำเพิ่นตื่มก็มีลาบเทาอีกพี่น้องอาหารมักบ่าวสุขบ่าวสุขมักเบิดใจเพราะว่าปีใหม่เพิ่นเห็นเทาอยู่ในนี่เนาะในห้อง ในหม่องน้องนี่แหละ ไปพี่น้องไปเจอกันเนาะเฮาสิไปแจมนำปีใหม่กับบ๊อบบี้เนาะกินลาบเทาพี่น้องมื้อนี้ ไป เอารถข้ามเซ้ย ข่อยยังจอดรถไว้พู้น ข่อยยังจอดได้ฝากนะ
โอ้เขาว่ามันสิบ่หลาย
<laughs>
ตั้งเวลาไปแล้วกี่โมง
ไข่ดอกมันบกเดี๋ยวนี้
ไปไหน
ไปหน้าอีปี <laughs> ไข่ดอกมาถือมันบก <laughs> ไป เรามาแต่บ้านหัวภูพี่น้องบ้านพุ่นเนาะ แต่ว่าหม้องนี้มันเป็นแบบหนองพี่น้องทางตัวนี้ยามแล้งจะเที่ยวได้เนาะแต่ว่ายามฝนจะเที่ยวบ่ได้ ยามฝนนี่น้ำก็เลิกประมาณนี้แหละ <laughs> มื้อปกติเด้อนี่พี่น้อง ถ้ามื้อบ่ปกติหั้นมื้อแบบฝนตกหั้นมันจะสิได้เพียงแอวพี่ได้พี่น้อง คือบ่สุกมาแต่ละเทื่อเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้น เพราะว่านี่มันเป็นห้วยเนาะสายธารห้วยลงไปเลย คันมีท่อก็คักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ท่อใหญ่ๆแต่ว่า ก็บ่มีไผกล้าเฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่า สถานที่นี้มันเป็นแบบว่า เคล็ดย่ำหั้นนะพี่น้องเนาะ ไผเฮ็ดหยังก็บ่ได้เอ้า ไป ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องแต่ว่าคัน จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องบ่มีไผกล้าเฮ็ดเนาะแต่กี้เนาะ คันสิถมก็เอาดินมาถมก็มันก็ ผิดเพิ่นเนาะเจ้าถิ่นเพิ่น ไปหาสิไปหาปีใหม่อยู่เถียงนาเนาะ มื้อนี้ก็มาลุยอยู่ไร่อยู่นา <laughs> อยู่เรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เวียกบ่มี อึบ หน้าปีใหม่ครับ <laughs> เนี่ยพี่น้องเมื่อกี้นี่วิ่งเนาะ แม่ หน้าปีใหม่ครับบ้านก็ใกล้กันเนาะพี่น้องก็ว่าสิบ่ได้ออกมาค่อย ก็ว่าสิบ่ได้ค่อยออกมาเล่นนำปีใหม่เนาะ <sighs> เพราะว่ามันไกล <laughs> ขี่รถก็รถมาบ่ได้เนาะจนหม้องคาหม้องหันเลยพี่น้อง หม้องห้องน้ำหั้นแหละ รถมาบ่ได้ ไปสิฮอดเที่ยงเลยพี่น้อง อย่างน้อยหนึ่ง <sighs> อาจจะได้กินลาบเทานะ อยู่กลางเถียงนาบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย หาผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ เห็นว่าพี่น้องเถียงบ๊อบบี้กับปีใหม่เพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเริ่มทำรายการเพิ่นจะบ่จัก <laughs> เพิ่นสิถ่ายคลิปลาบเทาแล้วมื้อนี้ แต่ว่า เอาสุกี้มา <laughs> เอาสุกี้ เอาสุกี้โอ้ย เอาสุกี้มาถ่ายคลิปกิน หากินง่ายเว้ย บ๊อบบี้ เฮ็ดอะไรวะ วะ ตายได้อีโดกูตายนะ มันเบิดกูขามึงโดด มากินลาบเทา มาท่านกูขาพวกกูสองคนแต่แหละ ใช่
มาเหีย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินลาบเทาพวกเจ้า
มาตี
เฮ้อ <laughs> พวกเพิ่นสิเฮ็ดคลิปลาบเทาแล้วเฮาก็มาลักกินแล้วเพิ่นได้พี่น้อง
เมื่อเช้านี้แนมหาอยู่ได้ซุกแนมหาทั้งเจ้าแนมหาเกิดบ้านเอ้าเข้าไปใช้บ้าบาสิเอิญใส่อยู่ของแกอันนี้บอก
มื้อเช้านี้จักกูไปไสกูบ่ทันตื่น
ตื่นสวยตื่นดี
โอ
กำลังเฮ็ด้
ไปติดตามให้ช่องปีใหม่เด้อพี่น้อง
หาเบิ่งได้ส่งปีใหม่เด้อ
โอ้ยเท่าคือน้อยเดียวเถอะ
โอ้ยกินมาเบิดดอกนะ
กินบ่เบิดหรอกทำนี่
เบิดบ่วะเท่าน้อยเดียว
ตายทำไม
มาบ๊ายบาย
ปากไงก็ท้องเลย
ห่วย อุตส่าห์แดนมาจ้ะ
แล้วว่า
บ่คิดจำได้ว่าสิบ่สิมาฮะคิดว่าโอ้ยเขาบ่มาดอก
อุ้ยย่านข่อยมาบ่จัก เป็นย่านข่อยมาบ่จักสะโด
บอกกันว่าสิชวนมาอยู่บางสันนี่แนมหาอยู่เพื่อนบ่เห็นมาสิชวนมาทั้งแต่บ้าน
สิว่าพวกจะควงมาลักกินสองคนเจ้า น้องพี่น้องเนาะพวกเพิ่นควงเนาะ บางอันน่ะหั่นเด้บางเฮ็ดเป็ดอบเฟืองก็บ่สวนหั่นแหละฮะพี่น้อง
โอ
ว้าวว่าชวนบ่
เออ
้
เรือ
เพิ่นบ่ได้สวนเด้อพี่น้อง
ก็เป็นบ้า
บ่แม่นเด้อพี่น้องบ่ต้องไปเสื้อปีใหม่ชวนหลายเทื่อแหละ
วี
ก่อนสิมาสองมื้อก็ชวนพ่อพี่น้อง
จะสวนตอนไหนจะสวนตอนไหน
แล้วก็มื้อสิมาก็ชวนว่าเพิ่นบ่มาเองหาเรื่องใส่
ตอนกำลังเฮ็ดกระแซดใส่
เออ
วีแม่นบ่
แถบ่อ่าน
แม่นบ่
หอดทอดบ่ตอบเออนี่
แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ แต่พี่น้องพอแล้วเนาะถ้าเบิ่งในช่องปีใหม่เด้อพี่น้อง เฮาก็ได้มาลอยกิน เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็คือเบื้องหลัง
ตอนจับปีใหม่เพิ่นถ่ายคลิปเนาะเพิ่นบอกอันนี้นะพี่น้องเพิ่นมาใส่เป็งนัวที่หลังอย่าสิไปเชื่อเพิ่นเด้อในคลิปปีใหม่ครับเห็นเพิ่นใส่เป็งนัวหน่อยฮะ เพิ่นมาใส่เป็งนัวที่หลัง เพิ่นซีมแล้วเพิ่นก็โอ้ยบ่นัวใส่ได้หลายใส่ได้หลายเพิ่นว่า
นัวเฮ้ยบัดนี้
เป็นจังไดเป็นจังไดนวดแล้วบ่
ในคลิปแบบ
มาเรียก
สิเข้มสิจางเพิ่นแซ่บแซ่บซะปีใหม่เพิ่นว่า
บ่แม่นเด้อพี่น้อง
เน็ต
อุ้ย
นี่เกลือเด้อ
เฮ็ดหยอกซื่อๆ เป็นจังไดรสชาติแซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
แซ่บเนาะ
แต่เจ้าก็ปรุงนัวๆบ่บีเพื่อนะอันนี้มันสิจางเนาะ
แม่นต้องปรุงนัวๆไว้เพื่อเราใส่อุปกรณ์หลายอย่างมันสิจาง
เนี่ยใส่เกลือได้ได้บ่
ใส่เกลืออีกก็ได้
ใส่เกลือใส่เป็นนัว
เดี๋ยวพาเอาใจเย็น
อี
ใส่เป็นนัวอีก
แซ่บ
โอ้ยแสบใบแท้โอ้ยใจเย็นวะ
โอ้โห
พอแล้ว
ว่าแล้วว่าเบะ
เอาเข้าใส่ซ้ำซุก
อย่าพาวต้องอันนี้เตรียมอันนี้ก่อน
ว่ากัน ของพี่แม่
นี่พริกก็เป็นพริกที่เก็บมาจากเฮือนโอ้เผ็ดขนาดใดนี่
ดูเบื้องหลังมันนะท่านผู้ชม เราจะเปิดเผยเบื้องหลังคุณปีใหม่นะ
มักพริกเผ็ดขนาดพริกขี้หนูเพื่อนปีใหม่ปลูกหลายต้นอยู่ดอกอยู่สวนก็มี
บุย
มะเขือก็ปลูกเอง
บุย เพิ่นมาบักเขือปลูกเองพี่น้อง
แซ่บๆได้พี่น้องมา
มะเขือปลูกเองอันนี้จากสวน
ที่แท้เพิ่นล้างถ้วยหั้นที่เพิ่นล้างถ้วยแล้วก็ในมันไปเกิดเองทางข้าง
<laughs> ปลูกเองปลูกจากอันนั้นอยู่ข้างต้นมะนาวเป็นเท่าไรเป็นเท่าไรต้นแต่ว่าบ่ค่อยได้กินนะมีแต่แบบ
บางหน่อยปิดแล้วเนาะ
นี่ค่อยมักต้มกินนะเนี่ยตำกินแซ่บกว่าเนาะ
ตำใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
ใส่อันนี้บ่แซ่บนะต้องใส่บักเขือนี่
คือจัง เดี๋ยวนี้บ่เห็นแต่สูมาดักมะเขือเขาเด้อ
<laughs> ตะกี้มาลักทุกมือออก
อิหยัง
แต่กี้มาดัก
ไผว่า
เอ้าขออีกแน่ว่ะ
เคยเห็นเนาะ
เฮ้ยเขาบ่ได้มาลักจักเทื่อ มีแต่ขอเอา ขอในเด้อบ่บักมะเขือเขาก็ว่า
แต่กี้แฮ่งป้อนมือเข้าไปแต่ว่ามันขาพาอยู่แต่ก็
เจ้าก็ขี้ถี่บ่ให้ เจ้าบ่ให้ข้อยก็ลักเอาแล้วเฮ้ยเจ้าขี้ถี่ เจ้าบอกเจ้าขี้ถี่
แต่เพิ่นคอได้เพิ่นหลายเทื่อหลายเพิ่นบ่กล้า
บุย
ลักเลยว่าแบบ
เด้อดักเอา
หลังจากที่แบบบ่หานคอเลยมาลัก
มันตอแหลเด้อพี่น้องพวกนี้มันตอแหล
มามา
บักพริกใส่เดี๋ยวใส่ได้ได้ว่ามันสิเผ็ด
มา
เขือบักเขือบักเขือ
มะเขือ
เอาแซ่บแล้วแซ่บแล้ว นี่กับข่อยมาปรุงพี่น้องเอ้ย พวกนี้อย่าสิไปเชื่อมันมันเฮ็ดบ่แซ่บเด้อ มันตัวพี่น้องว่าเฮ็ดแซ่บแซ่บ
แล้วก็ซอยมะเขือใส่
เปื้อน
มะเขืองามเป็นเนาะ
แต่ว่างาม
<laughs> งามนี่
ทอดจังซี่แหละเนาะ
เอาแบบจังซี่ก็ได้
งามบ่ส่ำแพนเค้ก
บ่งามส่ำปีใหม่แล้ว
นี่แหละ
อุ้ย เท่าอีหยังเป็นก้อนตะปูอยู่
หลังจากที่เรากอยเท่าใส่กันเนาะพี่น้อง
ดืบเอาอันนี้เท่าใส่ก่อนเนาะปี
โอ้ย
น่ากินขนาดแต่ว่าเท่าบ๊อบบี้เพิ่นบ่ซอยเด้มันก็เลยแบบเป็นจังซี่
เอามีดทันโดซอยมัน
โอ้
เออ มันบ่ขาดหือ มันบ่ซอยแต่แรกเนาะ
หอมขนาดหอมกลิ่นกระปูเนี่ย ต้องหอมกระปู
คนอยากก็นั่งท่าอยู่นี่
<laughs> คนอยากกันนั่งค่ะ
กินนำแม่ครัวมันเฮ็ดบ่เป็นแม่ครัวน่ะ
<laughs>
คือบ่เฮ็ดเองค่ะ
ฮ้วยจะบ่ให้ข้อยเฮ็ดเฮ็ดแต่
เออ
เอาซะเอา
กี้ ฮ้วยบ่แหล้วเฮ็ดแล้วเลยเฮ้ยจะบ่เฮ็ดแต่โดนแต่ต้นซะโด
เบิ่งสิซิมก่อน
ซีมึงค่ะว่า
หือจะสิคนอิหยังกะลักกะโดกกะเดี้ยฮะ
หอมเลย
ลองซิมดูสุ
<laughs> ตอนเฒ่ามึงหั้นนะเนาะ
อืม ใส่ตอนหอย
ชิมใส่ตอนหอยเนาะบอก โอ้ใส่จองเลยว่ะ
อืม บ่แซ่บ
เป็นจะได้บ่บี
อืม
แซ่บบ่
บ่แซ่บ
เอาเอ้ย
ชิมมั้งคะ
ไส ชิมแหน่
เฮ้ยถือกว่าพริกเครื่องแซ่บพุ
อู้
อื
อืม
ม
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บบ่
สุดยอด เสียดายพวกจะไปลวกเฒ่าบ่
บ่ได้ลวกอันน่ะ
ใส่น้ำเกลือ
ใส่น้ำเกลือซื่อๆ
อืม
หยีกจีกเอาก็ได้มันบ่เป็นหยัง
เอามีดมาดู
เอา เฮ็ดเองมา
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินลาบเทาเนาะ ได้กินสมใจบ่าวสุข สมใจบ่าวสุขที่บ่าวสุขแล่นมาพี่น้องเอ้ย
เรียนมาแต่บ้านเพื่อกินดาวเผา
ข้อยขี่รถมาอันที่แต่ว่าข้อยจอดไว้พู้นหน้าเฮือนประกม
ขี่รถมาบ่
โอ้
มันก็ไกลคือเก่าเนาะ
ไกลเติบน่ะหน้าปีใหม่ไกลเติบ
พู้น เฒ่าเพิ่น
บ่ได้ซอย
แช่น้ำเกลือแล้วก็บ่ได้ซอยอีก
คำเยอะๆ
มันก็จะแล้วๆจั่งซี้เนาะ อืม <laughs>
ครับ
แซ่บบ่อีโด
แซ่บ
อีโดสิติดหมออยู่บ่อีโดสิติดแพทย์อยู่บ่
โอ้ยมีชื่อข่อยแล้วพ่อยัง
บุย <laughs> อิหยังติดแขวมึง
คือหลาย
ยิงแขวอุ้ย
ไปทำ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเซ้ง60ขอเพิ่นว่าเพิ่นได้2ขอว่าบี
บุย <laughs> จะเออออก
เซ้ง 60ขอได้2ขอ
ว่า
มีสื่อใส่ป่ะมีสื่อในโต๊ะเนาะในสื่อในบทติ โอ้ย กินก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ย ให้แต่ตอนมาควิก
หลังจากพวกมันกินแล้วนะมันก็มานั่งกินบักถั่วอีกนะ ทำไมพวกมึงยังไม่อิ่มอีกหรือ
ฉันอิ่มแล้วแต่ฉันอยากกินถั่ว กินปะ
กินนะ โด
จังไหน
กินเบิดหัน
ในหนึ่งก็พอบ่
ชุกเปียมันไม่อยากชุกตัวนี้ ไม่อันนั้นแก
มันแกมันแหงเราแถบเนาะ
อืม
แซ่บเอามา
อืมไม่น่า
คือขี้ทีทบ๊อบบี้
มันเอาห้างชุกส่วน
คือว่าป้าไปเฮ็ดแนวมันสู
มันได้นะบ่
เอา อีตนสงสารตาดำ
ขอบใจเด้อ
ๆรอยรอย
มาทันได้ซุปทำซุป
ว่าสุก 3-4 โมงพุ่นแหละพี่น้องเก็บสิเมื่อ
เมื่อผมไกลมือแดงมันจังเย็นเย็น
แม่นหวา
เมื่อค่ำเลยน้องบ๊อบให้เมื่อค่ำหา6 โมงหมดเมื่อตะเวนหมดสตก
เมื่อมันกับอันนั้นดิสะ
ก็อิหยังโด
มันขี่รถทางปัญญา
เนาะคือว่าได้
เมื่อคนไหนปะเมื่อกันแน่
เนี่ยพี่น้องเซอร์บ๊อบบี้ได้ข่อยเมื่อ ก็ได้นะข่อยอิ่มนะ
ต้องคอยปีตัวนี้
ของข่อยบ๊อบ
ของคอย
หยุดหยุด
เอากระสาของคอยตัวนี้
ข้าจะตัดสินให้อาจับนี่ เอาปีใหม่จับนี่
มาบ๊อบ
เอาตัดสินกันจะเป็นของใคร ฟาดคอได้เป็นของใคร ได้
ยูทูบเบอร์นอนเด็ด
เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอก
ปีมึงมาเห็นมึงอยู่บ่
สุขใส่กันคือจังแต่
บ่เห็น
อิหยังก็
กี้โลดได้
บ่เห็น
เห็น
บ่
เออแงงไปเห็นกัน
อยากมี
เอานี่
ยังไงบ่เห็น
คู่
เอานี่
ควงแขนไปกิน
เห็นจังซี่นี่
เอา
ชาบู
เห็น
เอานี่
อยู่ใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หัวแน่ท้า
เห็น หันมาอย่างนี้มันยังเห็น
กันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ ตอนแรกมาเขาก็มากินสมเนาะพี่น้อง กินบ่ได้กินธรรมดาได้พี่น้องอยู่เทิงกกใหม่
ขึ้นกินอยู่ต้น เด้อพ่อแม่พี่น้องกินสมเด้อบักขามอยู่ๆอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง ค้ามกับปิดเอาในกกเนาะ
ไก่ๆนึงเนาะสมบัติ
ฝนก็สิตกเลยเนาะ
เรื่องผล
ตอนนี้แบบเสียงลมมาทางเสียงฝน
กินไว้
ใช่ได้นะ
ลงสู
เอาถ้วยแจ่วยืนลงน้ำดังเด้อ
ฝนที่ตกหำ โยนดงเป็นหยัง
บ้าแจ่วมันสิขวม
บ่ขวม
เอาไปเขาอยู่ลงบ่ขวม
บ่ขวม อีบ่
บ่บ่บ่กูบ่เสี่ยงเด้อสุ
บ่ความมาดีได้ปีเอาบ่
บ่ เออกู
ลองเด้อ
แจ่วเหอะ
ลองเด้อ
บ่
บ่พี่
ในช่องวัดอร่อยท่านบอก
บ่
หนึ่งสองสาม อ้าวบ่ความ น้ำได้
บ่ขวมเลย
น้ำได้เป็นเฮยสปี
แจ่วแจ่ว
น้ำแจ่วไป ลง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  ผ้าห้อง ผ้าหัวตายอยู่กกใหม่ใหญ่ เสียนบ่ เสียนบ่
ถ้าแจ่วกูขวมกูตีมึงรอดอีหยัง
ก็กูสิมั่นใจกูเห็นมันเป็นหญ้าได้หลายนะมันตกมากันหนุ่มตุบ
ทางหักนะเนาะ
เออขอให้คนสะอาด
ถ้ามันปีนนะ คานปีนนะ
โอ้มันปีนกับทิม
แต่ก็ไปตามข่อยไหม
ขอกระบตำ
ปกติเจ้า
ว่าเดี๋ยวขาดจะทิมโดน ไปน้องอินดี้มาเด้อเพื่อนเมื่อเถียง บรรยากาศดีขนาดเนาะ
มาสัน
ฝนสตก
ที่นี่แหละ
โอ้ยมันว่าแม่นปีวิสัยกับบรรยากาศดียามหน้าจังสิฮะ ยามนี้ฮะยามเขาเขียวๆบ่แม่น
แต่ว่าหน้าข่อยมีกกใหม่ลาย มันเห็นในอากาศบริสุทธิ์
สมแตด สมแตก
แบบเฮ็ดให้หายใจสบาย
บุย
สูบเอา
ก็อันนี้ก็บ่งอยทับพัวมันเนี่ยเนาะ ข้อหักแล้วนี่
สมมุติ
โอ้ เอออันนั้นยังอยู่แต่ว่า
ลาบเท่าเหรอ
เออ
ยังไงนึง
แล้วมึงคือกินไป
เอ้าบ่กินเลย
แสบท้องเออ สองสามคำ ติ๊บเข่าเด้
น้ำ
ทำแต่ก็ผูกก็แม่เลยค่ะ
โอ้แม่
จักปัด
น้องยัง
เออ
หามันอะไรเป็นก็ผูได้สะ
สอง
กูว่าแค่สิในปีผูกเขาเนาะ
<laughs> พวกเจ้าเว้าอะไรกัน
พนันกันเรื่องโกกันเนี่ย
ลงได้บ่
ไลฟ์เติบ
บ่ได้
บ่ได้ ไปได้อยู่
ใช้รถขามบอ
เออ
เอาไปใส่จะมา
ตอนนี้เราก็กำลังเมื่อเนาะพี่น้อง เรากำลังย่างเมื่อ
เอากำลังยางเมื่อน้องพี่น้องเนาะ
ก็คุ้มค่าอยู่มื้อนี้แหละมากินอันนั้นเนาะ
ลาเข้า
แล้วมากินลาบเทากับพวกนี้ แต่ว่าเสียดายบ๊อบบี้เฮ็ดบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะฝืนกินนะฮะ
แสบเป็นเบิร์ดเนาะพี่จะเอาอะไรบ้าง
ฝืนกิน
มา
เอาแล้ว
นี่เลย
เอาแล้ว เอาครบทุกอย่าง
เอาสิย่างเมื่อบาทได้บัดนี้พี่น้องแต่ว่าบ่สุกขี่รถมาเนาะสิบ่ให้พวกนี้ขี่นำดอก
บ
พวกเพิ่นย่าง่เนาะสองคนเพิ่นเนาะ
ถ้าเป็นว่าหาที่นั่นรุมประชาทัณฑ์เพิ่นเอาวะ
เออเขาก็สิถีบจะลงเออ
มึงเหมาผิดบ่ไม่ได้เด้อ
ก็สิรุมประชาทัณฑ์
มาบ่อยกูขี้
อีโด
เหมาผิดบ่ไม่ได้
มื้อนี้กูก็มาเล่นนำมึงอยู่หน้าเบิดมื้อกูบ่ได้เฮ็ดหยังเลยอีโด
อยู่เฮือนบ่ได้
ซื้อขนมให้กูกินหน่อยติ
เอามาจริงเหรอ
นี่มึงหั่นเด้มึงถึกเลข
เด็กยัง
ถึกเลข5โต
แต่พระคือถือ
เอามา
ปีกถือ10,000เนาะเดี๋ยว600,000เนาะ
ถึง10,000 600,000
บ๊อบมึงตดบ่ บ๊อบบี้ตด
เป็นมาอะไรชูเสียงตนตัวเองปุ๊บเลย
<laughs> อี บักอีตดอี วินเด้
นี่ว่าแรงกายหมูอยู่โต๊ดกัน
บอกมึงตดบอกมึงตด
เพื่อนเองมันจะ
อินนี่อินนี่ เอานี่เอานี่เอาแม่บ๊อบเขามึงกล้าขืนกกกระทินตัวนี้กูใช้เงินมึง100,000เอาไหม
เป็นยังสิบ่กะ
เอาไหมนี่นี่
เวียมันโง่
เอาก่อนที่ด่ะ เอาขืนเอาหมากกระทินมาให้กูได้เอา
มือหน้ามือหน้า
หมากหนึ่งกูจะให้มึงเอาแม่
เอาหน้าลมมันบ่ตายดอก
ไปเลย
เอาแม่ ว่าตายว่าเจ้านี่ใส่ใส่เออแอกเลยได้ดิ
เป็นยังสิบ่แม่
แอกเลยได้ <laughs> เอาแม่
ฮอดน้ำเลยนะ
หัวน้ำกึกแล้วฮะ
มันบ่ฮักดอกกูของบ่อยาก
สิตายหันติ นี่หมาแม่สิเสื่องหมาผู
โอ้ยมาเธอคือกัน
อินดี้อินเป็นหมาแม่ ไปอินดี้ กูไปสุขีน้ำกูได้ มึงเนี่ยพี่น้องเครื่องเพิ่นย่างมาเองสิมาขี่รถน้ำข่อย
แต่อยากขี่นี่เด้อ
เออนะ
มาจะขี่ดอก
คิดน้ำกันแต่ว่า
จะขี่ดอก
พี่ขึ้นนั่งหน้า
ซุมเมอร์เอ็กผู้ใดซะโด
ขึ้นนั่งหน้า
เร็ว
เออจะขึ้นนั่ง
เอาแม่ เร็ว
ขึ้นใจค่ะกูขึ้นใจ
ขึ้นข้างหลัง
นะแป๊บไปพี่
ถึงทางหลัง
เอายับเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะถือให้ในสู
นี่จะบวกงักใหญ่อยู่จะเผาเธอ
แล้วก็ปิดเด้อ
ปิดได้บ่
เตี้ยบอกกันตีไอ้
ใช่อันนี้โด
ซุกกูสิต้องสดอะแม่
นั่งแต่ว่าโด
ซุก
อิหยัง
กูได้หนึ่งนั่งเต็มกดกูจับ
นั่งแต่ว่า
เอาเดี๋ยวบอกว่าไปเลยเพื่อนพี่น้อง
เออ
ไปเลยหาเมื่อบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขาเมื่อบ้านกันเลย
ก่อนนี้คว้างอันนี้มาขี่น้ำกู มีล็อกทางมันอันนี้มันยอดเดียวเกียร์เอาไหม
บรรยากาศแม่น้ำเซเนาะพี่น้องค้าเมื่อ
ขา
บรรยากาศ
ขาเมื่อ
ขาเขามืออะเนาะ
ขาเมื่อ
ขากลับเมื่อเนี่ยบรรยากาศดีขนาดเล
ขากลับไปไว้จัง
ยขากลับก็แปลว่าขากลับเมื่อเวลาเขาเมื่อบาน
ตอนมืออะนะ
เวลาตอนเมื่อ ขากลับเมื่อขาไปขามาบันปีใหม่
โอ้สุก
บ่ เด็กนี่ว่าสึก
ให้ว่าปีตก
สุก ตามก็ได้หมอ
ไปติดตามคนทางหน้า
ตามเขาได้บ่สุด
ให้เต็นเนาะ อะไรพวกเจ้ามึงเนี่ยเขาจะถอกว่าได้
เอาถอกไปเลยเนาะทางนั้นเนาะ
เขาเห็ดหน้าน้อยปีนี้ก็เสียใจเลย เห็ดหน้าน้อยหนึ่ง สุกโอ้ยสุก
อ้าว
นิ้วมาขี้ก็เบื่อนี่ ไม่ไม่
เร็ว
ไป
ไม่พวกเขาก็สิเมื่อคือกันด้วย นิ้วบักชุกสิเมื่อป้าเลยนี่
ไว้
ไปเมื่อไปแล้วนิว
ไอ้ซุกตัวให้จะไปบัก
โอ้ย
ไอ้
ซุก
น้องนิ
ชุก
พี่มาทั้งนาพี่
วเอานางทางหน้าทางหน้า
กูกี้ตั้งนานไอ้ชุกคุณ
สวัสดีพี่น้องก่อน
ทางไหนทางนี้ทางนี้
ป้ากอกเห็น
พี่กล้องทางนี้ กล้องทางนี้ ขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ้ สี่คันเนาะสี่คนเนาะ
สี่คน <laughs> อัดสี่
น้องอินดี้เด้น้องอินดี้เด้เอาตำได้นี่ตำเจ้าได้
อินดี้แดนอัด
เอาสิซ้อนมันขึ้นรถเอาบอกอีกเอาใจสิไปใช้เอามันขึ้นรถ
นี่เสื้ออินดี้ โอ้ยมันแห่งสีเคยซะโด
ให้ดีแต่ว่า
เคยมันสิไปน้ำเจ้าเลยเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปรอเบิดมื้อเนาะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวสุขก็สิขอตัวลาพระจากเด้อพี่น้อง เจอกันมื้อหน้าคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยการเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องบ๊ายบาย จุ๊บๆ